มาเบิ่งคาราวานการปูสาดค่ะ ผู้สาวผู้ไทยคือมีแต่ผมงามแท้ ตู้ใหญ่ทุกเจ้าใส่สบู่หยังทุกเจ้าคือมางามแต่ใหญ่ เจ้าใส่สบู่หยังเจ้าคือพากันงามแท้ ขาวอีหลีพี่น้อง ตั้งแต่ทายมาเพราะในพ่อคนแหล่อยู่ ปาด
อันเพิ่นอ้อมหรือเพิ่นเก็บบัตรอยู่บ่
น่าสิเก็บอยู่มั้งค่ะเอ้ย สาวหมอติ๊กกี้ เอาแล้วเป็นหมอตัวนี้ เอาหมอกลับมาเบิ่งหมอบ่ใหญ่ เออบัดนี้อย่าจือ
อันนั้นหมอลำอันนี้หมอ
อันนี้หมออีหลี ฉีดยาให้สันตายไปเถอะหมอ นี่คือคำขอจากคนไข้ มีสองผืนนี่บ่พี่ เอาเป็นหลักฐาน พี่ป๊าบ คุณหมอได้นี่ ไหวไหม คุณหมอมาหาถึงที่เลย
ป่วยค่ะ วันนี้ป่วยเอง
โอ้ ต้องถือฉีดยาแล้ว ต้องถือฉีดยาแล้ว
โอ้ยคุณหมอตัวนี้
คุณหมอมา คุณหมอมาชมหมอ หมอมาชมหมอเนาะ
คุณหมออยากอยู่ข้างหน้าไหมจะให้เป็นกรณีพิเศษ
มื้อนี้ กูแล้ว
คุณหมออยากอยู่ในใจ
กูแล้ว
ยานมันแหย่
ไอ้ไปต่อรูปรอเป็นร่องอีหลี
ยานมันแหย่กันแม่จ๋าท่านอยู่ในใจ
นั่นเพิ่นว่ายานมันแย่กันแม่พี่ เพิ่นยานมันแย่กัน ตายแล้วคือหูความจริงนี่แสดงว่าเพิ่นแนมสอดพุดเลยนี่ แต่พอกันค่ะ จื้อหนูได้บ่น้อ <laughs>
ตั้งใจย่างมาเป็นคนใหม่หรอก
ฮะ
ร่างสาวเสียงแหบ
แหบอีหลีอ้ายแหบแบบร้องบ่ให้เพลงบ่ได้เลย3มื้อมานี่
รับมือไหมไม่ได้ผู้แหบของแหบเขา
ขนาดผู้เพิ่นเสียงหลายเพิ่นยังแหบ
เลยนะ หน้ามือไปไม่ได้ผู้เสียงแหบของแหบหรอก
เจ้าของแหบนี่แฮงอันแหบคักแหบแน่ สิได้เปลี่ยนเพลงเตยอยู่มันสูง มาค่ะ เอ้ยบ่ว่าแต่ศาสตร์ผ้าใบเฮาก็มาพี่น้อง สวัสดีค่ะ ปูสาดจักผืนค่ะมื้อนี้ ป้าดอย่าว่าเถาะ อีแม่เฮา พื้นที่นี้ แม่นเบิดบ่แม่ โอ้ยสุดยอดอีแม่มาไกลบ่ค่ะนี่ อยู่ใกล้ๆนี่แม่นบ่ค่ะ มื้อแลงอีแม่สิมาส้มลำ อันนี้ได้เบิ่งสาวน้อยจักเทื่อไปค่ะคุณแม่
ปีนี้พันเบิ่งจักเทื่อ
ปีนี้เทื่อแรกเลย สุดยอดอีหลี มาพร้อมลมหนาวค่ะ ปกติมันหนาวบ่ค่ะคุณแม่
หนาวได้2 มื้อนี่แหละจ้ะ
นั่น
2-3 มื้อนี่แหละ
หนาวรัดหมอลำนั่น นั่นเอี้ยเจ้าหากกกล้วยมาตั้งไว้คือตั้งไว้คือเพิ่น มื้อนี้คุณหมอบ่สำบายค่ะ คุณหมอก็เลยมาหาหมอ ไปแล้วเฮาเพิ่นถ่ายหลักฐานไว้พร้อมเด้เว้าหยอกผู้นั้นเว้าหยอกผู้นี้นี่หลักฐานอยู่นี่เด้อค่ะ ผู้ใดย้ายสาดถือค้อนมา อ้วนอัวค่ะแผนกอ้วนอัวอีพ่อเฮาแผนกอ้วนอัวตะพ่อเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพายางอ้อมไปเบิ่งทางร้านค้าอุ้ยมันตอกตะปูไว้พร้อมมันไม่ดีเถอะพี่น้องตอกตะปูไว้พร้อมบ่มีหลุดอย่าจื้อผู้ใดก็ได้บรรยากาศค่ะพี่น้องคะนอนก็บ่หลับดอกค่ะเพิ่นเปิดเพลงแล้วหนูก็เป็นคนหูอั่นหูบ่มิดหูอั่นหูไวนอนก็บ่หลับก็เลยเอ้าไหนๆก็นอนบ่หลับแล้วลุกขึ้นมาถ่ายคลิปไปเลยแผนกไฟส่องสว่างและมิกผู้สาวทางนี้เพิ่นมีแต่ผู้จบๆบักหลาปอมไปหาจีบสาวกันนะบักหลาสิไปหาจีบสาวแล้วเด้อครับผมเอ้ยร้านค้าร้านขายไม่ธรรมดาสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆนี่มะม่วงบ่ได้เอาเงินมานำอยากกินมะม่วงเด้บักม่วงก็มีรู้หม้องแล้วบัดนี้พี่น้องมีแต่ผู้จบๆอีหลีทรัพย์หลายทรัพย์หลายภาษาเพิ่นเนาะผู้ไทยขาวตัดมาเบิ่งเจ้าของแหล่ว่าซั่นบรรยากาศหน้างานนะคะหมวกคือมาตาฮักแท้หมวกเพิ่นมาตาฮักแท้พี่น้องต้องมาหยิบจับแล้วหยิบจับบ่แม่นมาซื้อเดะมาลัก <laughs> นี่ทางนี้ก็บักม่วงค่ะพี่น้องคะร้านค้าก็มีอุ้ยขายเสื้อพร้อมเป็นร้านเสริมสวยพร้อมมาเสริมสวยกันนะมาสระหัวจักบาทกันนะ อืด
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมากับเงาะนี่ละ
โอ้ยได้ไอโฟนใหม่ถ่ายคลิปเถอะล่ะ ถ่ายถอเลย
สวัสดีครับอยู่กับช่องออนไลน์น้ำเพื่อน Official ครับ
เออถ่ายถอถ่ายถอลาคลิปนั่น
จะไปใส่ จะไปใส่
เพื่อนเดี๋ยวเธอถามมาไปตลาดจะทำมาไปใส่ อาบน้ำไป
อาบแล้ว
เมียนบอกเห็นนอนตื่นมาหันหนึ่ง
เอออาบน้ำไป
เอาใส่ชุดใหม่
วันนี้
รถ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 
ได้นี่ มันเก่าซื่อๆอาบแล้วน้ำน่ะ
บ่เมียน
บ่อะ
เปลี่ยนแต่สุดซื่อ
บ่
เบิ้งเนี่ยเอาเบิ้งเนี่ยตากไว้นั่นเลยไม่เอาโอ้
โอ้ย บ้าไปอันนี้เขาขี่แมงวัน
กาวยี่ตาไว้บอกอยู่
อาบน้ำมันเอาเนี่ย
เรียกว่า
อีหลี
เอา
เออจะคือตัว
บ่สู
โอ
ประชาชนกันแท้
้
อาบก็อาบโลด
คันไม่พอ
เออใครมาบอกเพิ่นก็บ่ฮู้ดอก
คันไม่พอกระแสมันสิว่าจังซี่เด้
ไอ้คลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มือรวดเลยครับ12 มือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปิน5คนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่29ครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งพร้อมครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอินฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่18 9 โมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่18เริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่า11เพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่24 9 โมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงไม่โชว์ไม่เริ่มตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่29ศิลปิน5คนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะ ศิลปินมากมายแล้วค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก 1,348 บาทเหลือ999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่า3มือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือ109 บาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือ109 บาทแล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงก์ 3 มื้อครับ 3 มื้อก็สิมีศิลปิน แต่ละ 3 วันหรือแต่ละหนึ่งลิงก์นะครับ ก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือ 3 มื้อในหนึ่งลิงก์ในราคา 290 บาทครับ 290 บาท แต่ว่าสันมื้อต่อมื้อ 109 บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก 100 เอ้ย จาก 1,348 บาท เหลือเพียง 999 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับ ไปแล้วครับ สวีดัสสวัสดีครับ พ้อกันในกลุ่มปิดครับ